ชาวราศีมีนทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนกันก่อนว่า ก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถือว่าทำอะไรก็จะมีความสำเร็จก็จริงแต่งานที่ท่านทำนั้นจะยุ่งยากลำบากอยู่มั่ง ในช่วงนี้ต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานเข้าแลก จึงจะได้เงินได้ทองในช่วงนี้ถือว่าท่านก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าต้องลำบากอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานในช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังก่อนจะสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันรวมกันหลายคนในช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังการที่เรียกว่าความคิดเห็นจะไม่ตรงกันหรือการขัดแย้งย่อมจะมีการเกิดขึ้นบางครั้งบางคราวชาวราศีมีนก็มีการกระทบกระเทือนเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานที่ทำส่วนรวม แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวไม่ว่าจะทำงานอะไรจะค้าขายหรือว่าจะทำเกษตรกรช่วงนี้ก็รู้สึกว่าติดขัดอยู่บ้างไม่ค่อยคล่องตัวไม่ค่อยลื่น ทำการค้าขายก็มีการสะดุดอยู่บ้างการเงินการทองจะจับจ่ายใช้สอยก็จะมีการขัดข้องบางครั้งบางคราวชักหน้าไม่ถึงหลัง มีบ้างไม่มีบ้างเงินบางครั้งบางคราวที่ลงทุนไปก็ขาดทุนก็มีในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังให้ดีการใช้จ่าย ภายในช่วงของเดือนพฤษภาก่อนสิ้นเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะยังไม่ราบรื่นดีเท่าไหร่นัก การทำงานก็เหน็ดเหนื่อยบางครั้งบางคราวก็โดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าทำงานกับใครในช่วงนี้ จะไม่ค่อยได้ดีมีคนคอยชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบ ในเรื่องของการทำมาหากินก็มีการสะดุดอยู่ในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีมีนต้องอุตส่าห์ฝ่าฟันจนถึง ให้ถึงในช่วงของเดือนมิถุนายนให้ได้ ถ้าหากว่าถึงเดือนมิถุนายนแล้วดวงของชาวราศีมีนนั้นจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้นจะมีโชคมีลาภนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สองของเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีพลังและมีกำลังใจทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ท่านทำในช่วงต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีเมษในช่วงของวันที่สอง ของเดือนมิถุนายนนี้จะทำให้ชาวราศีมีนมีกำลังใจทำงานงานที่ท่านทำนั้นจะได้งานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังการทำงานก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนาเป็นต้นไปในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองจะเข้ามาหาท่านท่านจะมองเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จมีคนให้ กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่าน อย่างมากมายการงานก็ถือว่าจะดีจะไม่ค่อยเหน็ดเหนื่อยเหมือนในช่วงที่แล้ว ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนนั้นในช่วงของเดือนพฤศในช่วงของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะมีโอกาสดีจะมีอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ถือว่าดีท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน การงานถือว่าดีการเงินก็จะดีมีตามมาดวงชะตาก็จะมีการโดดเด่นเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีเกิดขึ้นชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนามาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สาม ของเดือนมิถุนายนนี้จะมีดาวพระพุธอีกหนึ่งดวงได้มีการโคจรโยกย้าย มาอยู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีความสดใส มีความสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตั้น ตัวของท่านนั้นจะมีพรสวรรค์เหมือนกับว่าฟ้าเปิดและเจ้าที่เจ้าทางได้เปิดให้นำทางดวงชะตาของท่านนั้นมีความพุ่งโลดลุ่งโลดมีความสว่างไสวทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโอกาสได้ทำงานที่ดีหรือท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนา นับตั้งแต่วันที่สามนั้นจะมีโอกาสทอง ชาวราศีมีนนั้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่หกก็จะมีดาวอังคาร อีกหนึ่งดวงเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างท่านต้องระวังไว้บ้างในช่วงนี้อาจจะมีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำอาจจะมีการโยกย้ายหรือมีการสับเปลี่ยนกันในช่วงนี้ก็ท่าน ระวังหรือว่าทำใจไว้บ้างการงานนั้นในช่วงนี้อาจจะไม่ยั่งยืนและไม่ถาวรงานบางสิ่งบางอย่างทำแล้วอาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีการหยุดพักงานก็มีชาวราศีมีนในช่วงของวันที่หกที่ดาวอังคารได้มีการโคจรโยกย้ายอยู่ในราศีสิงห์นี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ ทำงานให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนก็ระวังการขัดแย้งหรืออาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดคำจาของเราอาจจะพูดแรงหรือว่าอาจจะพูดจาไปแล้วอาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีท่านระวังไว้ ในช่วงที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องของดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีน ท่านทำอะไรในช่วงนี้ต้องระวังอย่างมาก การงานก็ถือว่าต้องระวังการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านระวังการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งหรืออาจจะมีรายจ่ายมากกว่าทุกระยะในช่วงนี้ให้ท่านควบคุมการใช้จ่ายให้ดีถ้าก็ท่านระมัดระวังหรือว่าประหยัดก็จะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าหากว่าท่านฟุ่มเฟือย หรือท่านจ่ายไปเรื่อยๆอาจจะมีการสะดุดติดขัดได้ในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบห้านี้นั้น <coughs> จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุน จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของ วันที่สิบห้าของเดือนมิถุนายนนี้นั้น ชาวราศีมีนก็จะมีโอกาสร่ำรวยเกิดขึ้นอีกครั้งหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีดีขึ้นมาอีกครั้งหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เรื่อยๆในเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุน ชาวราศีมีนก็มีความสำเร็จอีกมากมายในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงเสี่ยงลาภก็มีอยู่ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนมิถุนาบางท่านนั้นจะร่ำจะรวยจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำโดยที่เรียกว่าท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้น ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงเอ่อในช่วงใน ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของ วันที่สิบห้าเดือนมิถุนายนจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสทองได้ไฟฟ้าไม่ว่าหยิบจับอะไรทำอะไรท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบสามอันนี้ดาวพระพุธก็จะย้ายจากราศีมีเอ่อราศีเมถุนนั้นมาอยู่ในราศีกรกฎดาวพระพุธจะเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงนี้ทำอะไร ก็จะมีความโดดเด่นมีความร่ำรวยและมีความยั่งยืนถาวรการงานก็จะเป็นงานที่ดีมีงานทำตลอดไป ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างมากมายการงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมีนในสิ้นในก่อนที่จะสิ้นเดือนมิถุนานี้อาจจะต้องระวังบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนาปลายเดือนก่อนสิ้นเดือนนี้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรืออาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านบางครั้งบางคราวก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวท่านระวังในเรื่องของการติดเชื้อมาจากที่อื่นอันนี้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของคนชราหรือว่าผู้ชราก็ท่านระวังโรคประจำตัว อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้นั้นก็ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตาม เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี